สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปไกด์ลงดัน Limit Breaker Quest รอบวันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ Limit Breaker Quest รอบนี้มาวันที่ 31 ตุลาคม เวลา 14 นาฬิกาถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 13 นาฬิกา59 นาทีอันนี้เป็นรูปไกด์แนะนำตัวละครลงดัน Limit Breaker Quest รอบนี้ ที่เพจอิจิโพสต์หน้าเพจ Facebook เรียบร้อยแล้ว ฝากทุกคนกดติดตามเพจแล้วก็ YouTube ของ Ichiอิจิด้วยนะครับ โดยรอบนี้ครับเงื่อนไขและกฎช่องที่ 1 เขาบอกว่าศัตรูเป็นเผ่า Hollow สีแดง ใช้ตัวละครสีฟ้า damage คูณ 2 ใช้ตัวละครโจมตีระยะใกล้ damage คูณ 2 ผลของสังหารคูณ 4 บ่อสาเป็นบ่อสานะพิษพัส ตัวละครหลักที่ตรงเงื่อนไขที่สุดก็คือเนมุสงครามพันปีตั้งล่าสุดครับ อันนี้ถ้าเกิดแฟนเพจมีให้ใช้เลยเพราะว่าตรงเงื่อนไขทุกช่องเลยครับ ถ้าเกิดมีให้ใช้เพราะว่าดีมากแล้วก็แรงมากสำหรับช่องที่ 1 นี้ แต่ถ้าเกิดได้มีเนื่องจากว่าบ่อเป็นบ่อพิษพัส ตัวละครตัวหนึ่งที่เพจเราแนะนำเราลงไปก็คือลูเค10 ปีครับตรงเงื่อนไขบางอย่างเช่นเป็นตัวละครสีฟ้าตีใกล้แล้วกันบ่อพิษพัส แต่ว่าอาจจะไม่ได้เงื่อนไขตรงที่ว่าสังหารตรง แต่อย่างน้อยได้เงื่อนไขบางอย่างก็ทำให้ damage แรงขึ้นระดับหนึ่งได้ แล้วก็พาผ่านไปได้ไกลระดับหนึ่งได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดไม่มีเนมุให้ใช้ลูเค10 ปีได้ครับ หรือถ้าเกิดไม่มีลูเค10 ปีก็ใช้พวกจางตูแล้วเคนบาจิ9 ปีได้ เนื่องจากว่าตัวละครสองตัวนี้ไม่ได้กันบ่อพิษพัส อาจจะหาตัวละครลิงก์ใส่ หรือว่าอัพน้ำหอม หรือว่าอุปกรณ์ใส่เพื่อกันบ่อพิษพัสครับ ก็สามารถลงได้เช่นกัน แต่ว่ายังไงแนะนำว่าเป็นเนมุแล้วกันดีสุดแล้ว ลองไปก็ลูเค10 ปี แต่ยังไงก็ถ้าเกิดไม่มีก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครไหน ต่อมาเงื่อนไขและกฎช่องที่2ครับ ศัตรูเป็นเผ่ามนุษย์สีส้ม ใช้ตัวละครสีม่วง damage คูณ 2 ใช้ตัวละครโจมตีระยะไกล damage คูณ 2 ผลของสังหารคูณ 4 แล้วก็บ่อเป็นบ่อแช่แข็ง ตัวละครที่เพจเราแนะนำเลยก็คืออิจิโกะ10 ปีครับ แล้วก็เบคุยะสีม่วง อันนี้คือตรงเงื่อนไขไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าอิจิโกะเนี่ยมันไม่ได้ตรงที่ว่าตัวละครสีม่วง damage คูณ 2 แต่เบคุยะได้ครบ แต่อิจิโกะ10 ปีเนี่ยมีความแรงอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดไม่มีเบคุยะก็สามารถใช้อิจิโกะ10 ปีได้ หรือถ้าเกิดไม่มีโกะ10 ปีก็ใช้เบคุยะได้เช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้พวกดิสโคซุยฟงได้ ก็คืออาจจะเป็นตัวละครที่สังหารตรงครับ ได้ผลของสังหารแล้วก็ติดสถานะได้ง่าย แต่ว่าไอ้พวกตัวละครเป็นสีม่วงกับตีไกลเนี่ยก็ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยตรงเงื่อนไขบางอย่างก็พาไปได้ไกลระดับหนึ่งแล้ว ดังนั้นอย่างที่บอกครับ ปรับใช้ตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครไหน ต่อมาครับเงื่อนไขและกฎช่องที่ 3 ก็คือศัตรูเป็นเผ่ายมทูตสีแดง ใช้ตัวละครสีฟ้า damage คูณ 2 ใช้ตัวละครตีไกล damage คูณ 1.5 เท่า บ่อเป็นบ่อเหน็บชา ตัวละครที่ตรงเงื่อนไขที่สุดก็คือโยโรอิจิสีฟ้าครับ อันนี้ถ้าเกิดใครมีใช้เลยตรงหมดเลยครับ แล้วก็ดีด้วย ถ้ามีก็ใช้พวกแบบอิจิโกะฟูฮอลโลสีฟ้า หรือโกะ10 ปี หรือไอเซนสีแดง หรือเค10 ปีก็ได้ หรือตัวอื่นที่บอกไปครับ เพราะว่า รูปเนี่ยทุกคนพื้นที่ไม่พอผมก็ใส่ตัวละครที่มันแบบ แรงๆแล้วก็ใช้งานได้ครับลงไปแต่ถ้าเกิดมีนอกเหนือจากนี้ก็ปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับเพราะยังมีอีกหลายตัวที่ไม่ลงในรูปนี้ดังนั้นแฟนเพจลองดูนะครับว่ามีตัวละครไหนแต่ถ้าเกิดใช้ตัวละครหลักตามนี้ผมมั่นใจว่าแฟนเพจไปถึงชั้นล่าสุดได้ครับดังนั้นแฟนเพจก็ปรับใช้ตัวละครตามความเหมาะสมที่มีในดีครับ รอบนี้ครับเพจใช้ตัวละคร3ตัวนี้ครับก็คือเป็นเนมุพันปีล่าสุดครับอิจิโกะ10 ปีแล้วก็ไอเซนสีแดงครับ เนมุก็ใส่เป็น บอลกะโหลกครับถ้วยชา5ดาวแทนแล้วก็ผ้าคาดดาวแดงครับทั้ง3อัน SP บวก 30% อุปกรณ์แดงอย่างที่บอกไปครับใช้ค้อนทองในการทำถ้าเป็นของดีๆดังนั้นถ้าเกิดใครมีค้อนทองจำกัดก็ อาจจะตัดสินใจว่าทำหรือไม่ทำอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดทำก็สามารถใช้ลงแบบด่านต่างๆได้ลงตีกิวได้ครับลองพิจารณาดูว่าจะใช้ค้อนทองทำอันไหนก็แล้วแต่ตัดสินใจครับส่วนลิงก์ใส่เป็นลูเค10 ปีครับแล้วก็แบมบี้แดงพันปีแล้วก็แชทหอคอยครับ เนมูเพจเรา1/5น้ำหอม20อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะแผลฉกรรจ์ครับ ต่อมาอิจิโกะครับอุปกรณ์ก็ใส่เหมือนของเนมุเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีส้มครับส่วนลิงก์ก็ใส่เป็นโทชิโร่พันปีซอมบี้ดาวแดงครับแล้วก็ ฮิโคเนะนิยายดาวแดงครับแล้วก็แชทหอคอย อิจิโกะเพจเรา2/5ครับน้ำหอม20อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะเหน็บชาครับ ต่อมาไอเซนครับอุปกรณ์ก็ใส่เหมือน2ตัวละครหน้าเลยแต่ปรับเป็นสีแดงเท่านั้นก็คือบอลกะโหลกถ้วยชา5ดาวแทนแล้วก็ผ้าคาดดาวแดงครับทั้ง3อัน SP บวก 30% ลิงก์ใส่ก็คือเป็นเซนจูมารุพันปีลูเคนดาวแดงพันปีแล้วก็อิจิโกะ5ปีดาวแดงครับ ไอเซนเพจเรา2/5ครับน้ำหอม20อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะลุกกินแรงขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลองลงเลยดีกว่าว่าเพจใช้ตัวละครตามนี้แล้วจบที่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ
全滅します。
見えた。
逃がします。
無駄だ。無駄だ。見せてやる。魂に刻め。
逃がさない。無駄だ。見せてやる。逃がさない。無駄だ。逃がさない。
邪魔だ。押し邪魔だ。根獣臨地。
無駄だ。
邪魔だ。押し邪魔だ。邪魔だ。
見せてやる。逃がさない。
邪魔だ。押し邪魔だ。邪魔だ。蹂躙。逃がしません。邪魔だ。蹂躙。邪魔だ。邪魔だ。
無駄だ。見せてやる。無駄だ。逃がさない。逃がさない。見せてやる。無駄だ。逃がさない。魂に刻め。逃がさない。
見えているか。
蹂躙
見せ
邪魔
見せて
เพจ Ichiจบที่ 24 ชั้นครับ จากนั้นเมื่อแฟนเพจลงจบแล้วให้กดรับของที่ซ้ายล่าง โดยรอบนี้ครับจะมีของทั้งหมด 22 ชั้นครับ ซึ่งเพจ Ichiรับไปก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วบางส่วน กดรับที่เหลือครับ ก็จะได้ของครบมันเองเมื่อลงจบถึง 22 ชั้นครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ Limit Breaker Quest รอบนี้เป็นที่เรียบร้อย จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับไกด์ลงใน Limit Breaker Quest รอบวันที่ 31 ตุลาคม ถึง 11 พฤศจิกายน 2568 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจสามารถ donate ทางทิปมี หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับอีโมจิไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายผึ่งข้างชื่อ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ